สวัสดีค่ะสำหรับใครที่อยากควบคุมน้ำหนักและดูแลผิวพรรณน้ำปั่นจะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ กาแฟพร้อม Coffee ค่ะ เราสามารถชงทานได้ทุกเช้านะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวน้ำหนักขึ้นเลยค่ะ ชงทานกันง่าย ๆเลยนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำร้อนไว้ 1 แก้วนะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ พร้อม Coffee อีก 1 ซองค่ะ ฉีกซองแล้วก็เทลงไปแบบนี้เลยนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ส่วนผสมหลักๆเลยนะคะเขาก็จะมีส่วนผสมมาจากส้มแขกโกจิเบอร์รี่ กระบองเพชร เมล็ดองุ่นบิลเบอรี่ และเมล็ดกาแฟไม่คั่วค่ะ และนอกจากนี้นะคะอย่างที่บอกว่ารวมๆแล้วนะคะ ส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 29 ชนิดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็กลมกล่อมนะคะ กลิ่นก็หอมค่ะสำหรับใครที่รักสุขภาพนะคะ และอยากดูแลตัวเองนะคะ อันนี้นะคะดื่มง่ายๆค่ะ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
Feels when I'm with you. Hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world.